สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ ราคาดีสภาพยอดเยี่ยมครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ ผ่อนได้ครับ สองพันเก้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับ ผ่อน ห้า ปีนะครับ ราคาสดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นกับ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า ตัว S IVORY ตัวท็อปสุดปี สองพันห้า เลยครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake ครับ จัดทรงไว้งามๆแบบนี้ครับ สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ทุกจุดนะครับรถอยู่ที่สระบุรีนะครับ แบ็คลิสก็ผ่อนได้นะครับ วางเงินดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ พื้นที่การให้บริการสำหรับสมาชิกแบ็คลิสนะครับ เชียงรายถึงปทุมธานีนะครับ เครดิตดีผ่อนได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ใครที่ชอบสนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ Vios อึดถึกทนใช้ง่าย ดูแลสบายครับ และตัวนี้เป็นตัวท็อปในส่วนของ S IVORY นะครับ ก็ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake ครับ ครบแน่นอนนะครับ ภายในสวย ภายนอกก็เงาฉ่ำนะครับ ที่แน่นอนคือรถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดแจ้งจากช่อง YouTube การันตีการจัดส่งและขอส่วนลดได้ครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน ภายในสวยสะอาดนะครับ เป็นเบาะ หนังแล้วก็ในส่วนของภายในก็เป็นตกแต่งลายไม้นะครับ ตัวนี้ทำมาจากโรงงานนะครับ สวยๆนะครับ สวยสะอาดกว้างขวางพอประมาณนะครับ อึดถึกทนไว้ใจได้ครับสำหรับ Vios อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ ก็หาได้ทั่วไปครับ อู่เก่งๆก็มีเยอะนะครับ ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลในส่วนของ Vios เพิ่มเติม เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Vios ขับนะครับ เข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับ รับประกันถ้าจะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงนะครับ เขาใช้อยู่ทุกวันก็สามารถจะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ รถสวยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อเลยครับ รถเนียนคัดมาทุกระบบ เช็คมาทุกสภาพแล้วนะครับ ท่านซื้อไปใช้งานได้เลยครับ เดิมๆครับ สีเดิมโรงงานนะครับ สีนี้ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ไว้ใช้งาน เช็คชมดูรถได้เลยครับ อยู่ที่สระบุรีนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดนะครับ และสมาชิกที่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านพร้อมจบสดนะครับ บริการจัดส่งให้กับท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องเดินทางมาเองนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ การันตีว่าได้รถแน่นอนนะครับ อย่าลืมแจ้งจากช่อง YouTube เพื่อจะได้รู้กันทั้งสองฝ่ายตามรถตามงานได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ปี สองพันห้า ตัวนี้สภาพสวยๆเลยครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับ ชอบและใช่หรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดล้อชุดนี้จะเป็นของล้อ Vios ปี สองพันสิบสอง นะครับ ฉะนั้นฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ รถใช้งานอึดถึกทนไว้ใจได้แน่นอนนะครับ สำหรับ Vios หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ท่านเจรจาต่อรองน่าจะได้รถราคาที่ดีเลยครับ เอาไปใช้งานด้วยความทนทานของ Vios ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ อึดถึกทนไว้ใจได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ขึ้นอยู่กับบางคนนะครับ ว่าชอบสีเฉพาะแบบนี้ก็เข้าทางแน่นอนนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบสี แต่ที่แน่นอนถ้าใครเน้นใช้งาน คันนี้สมบูรณ์มากๆครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake ครับ ในราคา หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้ครบถ้วนไปแบบนี้เลยครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่า วีออส ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานในราคาแสนต้นที่ใช้งานได้ถึกทนใช้ได้สบายใจแน่นอนนะครับสำหรับผมก็ใช้ วีออส อยู่ที่บ้านหนึ่งคันนะครับอึดถึกทนใช้อยู่ทุกวันก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวอย่างเดียวฉะนั้นใครสนใจนะครับฝากไว้เลยครับ วีออส คันไหนก็ได้ครับทนทานแน่นอนเช็คมาแล้วครับคัดมาแล้วครับจัดได้